ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม นี่ครับผมพามาดูรถหล่อๆครับผมหัวตอนเดียวครับเมกา หัวตอนเดียวครับเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี ครับผม สองร้อยสิบคอมมันเร็วครับ ครับตัวนี้ก็ เจ็ด อี ครับนี่ครับ ซี บี ตัวนี้ก็ เจ็ด อี ครับ นี่ครับ ใครที่สนใจครับผมนี่ครับ ตามสภาพ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรถลูกค้า เอามาต่อกระบะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรถทางอู่ครับนี่หนึ่งสองสามสี่ครับผม มีฟูโซ่ หัวปลาดุกสองแล้วก็ เมกาที่ยังไม่ขึ้นกระบะหนึ่ง แต่คันนั้นเป็นแคปครับ เจ็ด ซี เจ็ด อี ครับขออภัยครับ เจ็ด ซี ครับผมคันนั้น เจ็ด อี อันนี้หัวปลาดุกครับผมรายละเอียดหัวปลาดุกยังไม่รู้ครับ แต่คันนี้ เจ็ด อี คอมมันเร็วครับผมหัวตอนเดียวครับผมแต่งประมาณนี้ครับผม นี่ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นี่ครับมาดูครับ สนใจอยากจะได้ครับนี่ครับเป็น เข้ามาดูอู่แรกครับผม สอบถามดูแล้วเป็นเพื่อนสมัยเรียนครับอู่นี้ครับผม นี่ครับผมอู่ก้องเกียรติครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หก สอง สาม สาม สองครับผมนี่ครับสีสันครับผม รายละเอียดดูการเดินงานครับแนวเชื่อมครับผม กระบะสามเมตรครับ ตัวนี้กระบะลูกนี้อยู่ที่สามเมตรแปดสิบครับผม สามเมตรแปดสิบ นี่ครับ ทรงท้ายก็จะประมาณนี้ครับ บังฝุ่นท้องช้างสวยๆครับ เนี่ยผมชอบกระบะทรงนี้ครับ ที่ต่อจากคัสซีครับดูครับ เหล็ก ต่อจากคัสซีแบบนี้ทรงสวยครับผมนี่ครับ การวาดลวดลายสวยครับ คันนี้ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ครับ ต่อรอง สวยๆครับคันนี้สวย บอกเลยครับ ภายในสวย วี ไอ พี ครับ ดูครับ ครับ น่าจะลองแล้วครับคันนี้ครับดูภายใน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับนี่ครับเบาะ หุ้ม พวงมาลัยครับก็จะเช็ดทำความสะอาดให้ใครสนใจครับผม ตรงนี้เป็นท่อแฝดสามครับ ท่อแฝดสามครับ ยางแฝดสองห้าครับท่อแฝดสาม นี่ครับ เจ็ด อี สองร้อยสิบ Common Rail ครับ กระบะทรงนี้สวยครับนี่ครับ ทรงนี้สวยครับใช้ได้เลยครับ แต่งพอประมาณครับ เอฟ ซี เก้า เจ ด้านหน้าครับ กันชนยกได้ครับคันนี้ครับ ดูครับไฮไลท์ครับ กันชนยกได้นะครับเดี๋ยวจะยกให้ดูครับ ไม่รู้จะยกเป็นหรือเปล่าครับผมแล้วซียกให้เบิ้งครับผม กันชนยกได้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งกันครับผม กันชนยกได้ครับผม กันชนยกได้ครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ แต่ประมาณนี้กำลังสวยครับผมเดี๋ยวจะให้ดูครับ กันชนยกได้ครับนี่ครับ มองเห็นไหมครับนี่ครับ ข้างในจะมีตัวล็อกอีกตัวครับผม แบบยกได้ครับแต่งประมาณนี้ก็กำลัง